เสรีพิศุทธ์เปิดจดหมายร้องเรียน เลือกตั้งซ่อมเขต4ลำปาง ถามพรรคฝั่งรัฐบาลทำอะไรก็ไม่ผิดใช่หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว โชว์จดหมายร้องเรียนของประชาชน พร้อมระบุว่า หลังจากการลงพื้นที่อย่างหนักแบบปูพรม ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนมากมาย ได้มีประชาชนร้องเรียนมายังเพจพรรคเสรีรวมไทยจำนวนมาก เกี่ยวกับการทุจริตในการเลือกตั้ง และวันนี้ได้มีประชาชนกลุ่มหนึ่ง เข้ามาร้องเรียนแจ้งเบาะแส เป็นเอกสารของความไม่ชอบมาพากล เกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมเขต4ลำปาง พี่น้องประชาชนบอกว่า คิดว่าเป็นพรรคฝั่งรัฐบาล จะทำอะไรก็ไม่ผิดตลอด ใช่หรือไม่ ตนเองก็ไม่อยากเดือดร้อน แต่ทนความไม่ถูกต้อง ไม่ยุติธรรม ไม่เป็นกลาง แบบนี้ไม่ได้ โดยในจดหมายมีเนื้อหาเขียนข้อความมาส่งถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งได้เล่าถึงความไม่เป็นธรรม และการกระทำความผิดถึง 4 ครั้ง ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้รับเรื่องไว้แล้ว และจะดำเนินการต่อไป